Prove yourself and rise, rise, and make them remember you. Push through hell and
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับซาคุโมะนะครับผมหรือว่าพ่อของคาคาชินั่นเองนะครับผมว่าทำไมตัวของซาคุโมะหรือว่าเขี้ยวสีขาวเนี่ยถึงไม่ถูกฟื้นคืนชีพด้วยวิชาสัมภเวสีนะครับผมโดยคาบุโตะนั่นเองทั้งๆที่เขาเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งถึงขั้นเทียบเท่ากับพวกสามนินจาในตำนานนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนี้กัน ซึ่งก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาคลิปของเราในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและผมก็มีแอปดีๆเนี่ยมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเป็นแอปอะไร เอาล่ะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับผมในตอนที่เราเล่นเกมอยู่เครื่องชอบค้างชอบแหลกชอบกระตุก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมแพ้คนอื่น วันนี้เนี่ยผมมีแอปดีๆ ที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นมานำเสนอ นั่นก็คือ NoxCleaner นั่นเองนะครับผมก็สำหรับแอป NoxCleaner เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับเพราะว่าตัวของแอปนี้เนี่ยสามารถกำจัดขยะที่เป็นไฟล์สกปรกเนี่ยออกจากโทรศัพท์เราได้อย่างรวดเร็วแล้วโทรศัพท์เราเนี่ยก็จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สองเนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วของแรมได้ด้วย โดยการปิดการใช้งานของแอปต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมจะทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็คอเกมเนี่ยจะเล่นเกมแบบว่าไม่กระตุกเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สำหรับแอป NoxCleaner เนี่ยก็ยังมีทั้งลดอุณหภูมิของ ซี พี ยู นะครับผมทำให้จากร้อนเนี่ยลงมาเย็นได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วของเกมได้ด้วยนะ และถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดแอป NoxCleaner มาใช้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลนะครับบัตรทรูมันนี่ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง รางวัล แล้วก็ ห้าร้อย บาทเนี่ยสองรางวัล สามร้อย บาทจะ สาม รางวัล และสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่ รางวัลนะครับกติกาง่ายๆเลยเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป NoxCleaner ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมแล้วก็พิมพ์ใน Google Play Store นะครับผมก็จะเจอแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ ห้า ดาวเขานะครับผมแล้วก็เขียน แฮชแท็ก NoxCleaner นะครับผมแล้วก็แฮชแท็กฟังก์ชันที่เพื่อนๆชอบนะครับผมลงไปในช่องคอมเมนต์นั้นนะครับผมแค่นั้นแล้วก็รอวันประกาศผลวันที่ หนึ่ง ธันวานะครับผมในเพจแอป NoxCleaner นั่นเองไงกันบ้างครับ ก็สำหรับแอปดีๆที่ผมนำเสนอไปเมื่อตะกี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันที่เนื้อหาคลิปของเรากันเลยดีกว่า อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าเราจะมาทำเกี่ยวกับซาคุโมะว่าเหตุผลเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ถูกอัญเชิญขึ้นมาโดยคาถาสัมภเวสีคืนชีพในศึกสงครามโลก นินจาครั้งที่สี่นะครับผมซึ่งก็เป็นที่สงสัยมากๆเพราะว่าตัวของเขี้ยวสีขาวหรือว่าฮาตาเคะซาคุโมะเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนินจาของโคโนฮะนะครับผมที่มีความแข็งแกร่งมากๆซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยมินาโตะเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังมากๆเลยแต่เขาเนี่ยมาโดนกลบด้วยชื่อเสียงของสามนินจาในตำนานนั่นเองนะครับผมแต่เขาก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับผมและเขาเนี่ยก็มีชื่อเสียงเนี่ยกระจายไปทั่วโลกนินจาเลยไม่ว่าจะฝั่งของซึนะเองเนี่ยตัวของลูกย่าโจหรือว่าพ่อแม่ซาโซริเนี่ยก็ถูกเขี้ยวสีขาวเนี่ยสะบั้นคอมาแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของอีวะเองเนี่ยเขาก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของซาคุโมะเป็นอย่างดีนะครับผมก็มีข้อยืนยันตรงที่ว่าตอนที่คาคาชิเนี่ยไปช่วยเหลือลินกับโอบิโตะนะครับผมและตัวของคาคาชิเองเนี่ยเขาก็ได้หยิบดาบของพ่อเขาออกมาซึ่งมันเป็นดาบจักระนะครับพอหยิบออกมาปุ๊บเนี่ยคนของอีวะเนี่ยพูดขึ้นมาเลยว่าแกมันเขี้ยวสีขาวใช่ไหมนะครับผมแต่คาคาชินะครับเขาก็ได้บอกออกไปนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ใช่เขี้ยวสีขาวเลยแต่ดาบที่แกเห็นหรือว่าเครื่องหมายการค้าของเขี้ยวสีขาวเนี่ยมันเป็นดาบของพ่อฉันเองนะครับผมฉันได้รับสืบทอดมาจากพ่อซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกอีวะเนี่ยใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับผมที่เด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เขี้ยวสีขาวอย่างที่เขาเนี่ยล่ำลือกันมานะครับว่ามีดาบจักระเพราะว่าดาบจักระเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของตัวของซาคุโมะได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของซาคุโมะเองเนี่ยเขาก็พกดาบเล่มนี้เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็คือไม่แปลกหรอกที่คนเนี่ยจะคิดว่าตัวของคาคาชิเนี่ยเป็นซาคุโมะนะครับเพราะว่าตัวของเขาก็มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของสีผมนั่นเองนะครับก็เขาเป็นพ่อลูกกันนะครับมันเลยสีผมเหมือนกันคนอื่นที่มองเนี่ยก็อาจจะมองสับสนได้อย่างเช่นย่าโจเนี่ยก็คิดว่าคาคาชิเนี่ยเป็นซาคุโมะนั่นเองนะครับผมและตัวของซาคุโมะเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนินจาที่มีระดับเนี่ยเทียบเท่ากับสามนินจาในตำนานเลยนะครับผมซึ่งนินจาระดับนี้จริงๆไอตัวของคาบุโตะเนี่ยไม่น่าที่จะพลาดในการที่จะเอาเขาเนี่ยไปใช้งานในศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นะครับผมวันนี้เนี่ยเราเลยจะมาพูดเหตุผลกันนะครับว่าทำไมคาบุโตะถึงไม่เอาซาคุโมะไปนะครับผมหนึ่งเลยน่าจะมาจากตัวของคาบุโตะเนี่ยอาจจะหาศพของซาคุโมะหรือว่า ดี เอ็น เอ ของซาคุโมะไม่เจอหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เคยมีเพื่อนๆนะครับผมเคยถามผมมาในคลิปเก่าๆนู้นเลยตั้งนานมาแล้วนะครับว่ามันพอที่จะเป็นไปได้ไหมที่คาบุโตะเนี่ยจะหาศพของซาคุโมะไม่เจอนะครับผมผมมองว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าตัวของคาบุโตะเองเนี่ยเขาก็บุกไปเอาศพของอาซึมะนะครับผมหัวหน้าหรือว่าอาจารย์ของทีมสิบหรือว่าอาจารย์ของทีมชิกามารุเนี่ยมาเป็นร่างสัมภเวสีคืนชีพได้นะครับผมรวมถึง ดันนะครับผมคนรักของซึนาเดะด้วย ซึ่งสองคนนี้เนี่ยถูกฝังอยู่ที่หลุมศพหรือว่าสุสานของโคโนฮะอย่างแน่นอนนะครับผมและตัวของคาบุโตะเองเนี่ยถ้ามันเอาตัวของอาซึมะแล้วก็ดันออกมาได้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ายังไงมันจะต้องเจอตัวของซาคุโมะอย่างแน่นอน หรือว่าเจอชิ้นส่วนหรือว่า ดี เอ็น เอ ของซาคุโมะอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวของซาคุโมะเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็ตายอยู่ในโคโนฮะนะครับผมก็น่าจะถูกฝังอยู่ที่โคโนฮะเช่นเดียวกันนะครับผมแต่เราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นตัวของไอ้เจ้าคาบุโตะเนี่ยมันใช้ซาคุโมะออกมาในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ในฐานะร่างสัมภเวสีคืนชีพนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของคาบุโตะเนี่ยมันคิดอะไรอยู่นะครับเพราะว่านินจาระดับนี้เนี่ยถ้าเอามาเป็นพวกร่างสัมภเวสีแล้วก็ควบคุมได้นะครับผมรับรองได้ว่าเป็นกำลังรบสำคัญได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะควบคุมซาคุโมะไม่ได้ก็ได้นะครับผมแต่ในจุดตรงนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังสามารถควบคุมระดับคาเงะได้นะครับตัวของซาคุโมะเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนเนี่ยแต่ความสามารถหรือว่าฝีไม้ลายมือของซาคุโมะเนี่ยไม่น่าจะถึงฮาชิรามะแล้วก็ตัวของมาดาระนะครับผมที่ไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเป็นบุคคลอันตรายที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมไม่น่าที่จะฟื้นคืนชีพมันขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าฮาชิรามะเองเนี่ยสามารถต่อต้านวิชานี้ได้อย่างง่ายดายตัวของมาดาระเนี่ยก็โชว์ให้เราดูแล้วนะครับว่าเขาก็สามารถต่อต้านวิชานี้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งไอ้สองคนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วแล้วผมมองว่าตัวของซาคุโมะเนี่ยไม่น่าที่จะไปถึงระดับของสองคนนั้นนะครับสองคนนั้นนี่ถือว่าเป็นตัวละครขึ้นหิ้งได้เลยนะครับผมผมเลยมองว่าไอ้เรื่องการควบคุมหรือว่าการที่จะสะกดเนี่ยไม่น่าจะยากเกินไปนะครับผมแต่เนื่องจากที่เราไม่เห็นซาคุโมะนะครับผมเราเลยไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆของคาบุโตะที่เขาไม่เอาซาคุโมะออกมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่หรือว่าตัวของซาคุโมะเนี่ยไม่อยู่ในแผนการในการทำทีมของเขาหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ได้หยิบออกมานะครับผมแต่ผมมองว่าตัวของคาบุโตะเนี่ยมันไม่น่าที่จะโง่ขนาดนั้นนะครับผมผมมองว่าตัวของมันเนี่ยน่าจะมีซาคุโมะเนี่ยอยู่ในกำมืออยู่แล้วแต่แค่รอเวลาที่จะใช้ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับตัวของคาบุโตะเนี่ยมันยังปล่อยพวกสัมภเวสีออกมาไม่หมดเลยนะครับผมแต่มันจะปล่อยเป็นระยะระยะไปนะครับซึ่งระยะแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวเต็งอย่างพวกแสงอุสาสี่คางเงะที่โผล่ออกมานะครับผมแล้วก็พวกขีดจำกัดสายเลือดอะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็เว้นระยะห่างอีกนิดนึงเนี่ยหรือว่ามันดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันก็จะปล่อยล็อตต่อไปเลยนะครับผมเราก็จะเห็นว่าล็อตต่อไปของมันเนี่ยก็จะมีนินจาหลากหลายหมู่บ้านเลยที่ออกมานะครับผมแต่ล็อตต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะมีค้ากันไปทั้งคนที่เก่งแล้วก็คนที่ไม่เก่งนะครับผมก็มีผสมปนเปกันไป ผมเลยมองว่าตัวของคาบุโตะเนี่ยมันน่าจะรอใช้ตัวของซาคุโมะอยู่หรือเปล่า แต่ดันมาโดนอิทาจิเนี่ยขัดขวางไว้ซะก่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ตัวของซาคุโมะเนี่ยออกมาให้เราได้ดูกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับเพราะว่ามองยังไงแล้วตัวของคาบุโตะเนี่ยไม่น่าที่จะพลาดนินจาระดับตำนานหรือว่าระดับเทพขนาดนี้ได้นะครับผมและยิ่งอยู่กับโอโรจิมารุด้วยเนี่ยมันก็น่าจะต้องรู้นะครับว่านินจาที่อยู่ในยุคเดียวกับโอโรจิมารุหรือว่าอยู่ในยุคเดียวกับพวกสามนินจาในตำนานเนี่ยมีใครเจ๋งๆบ้างมีใครเก่งๆบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยคิดว่าข้อมูลของคาบุโตะเนี่ยไม่น่าคาดเคลื่อนได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันเนี่ยยังไปเฟ้นหาพวกสี่คาเงะในตำนานไม่ว่าจะเป็นซึจิคาเงะรุ่นสองมิซึคาเงะรุ่นสองอะไรทำนองเนี้ยที่เขาแบบตายไปตั้งนานแล้วเนี่ยมันยังไปหาพวกเขามาได้เลยนะครับเลยคิดว่าตัวของซาคุโมะเนี่ยน่าจะหาง่ายกว่านั้นก็เลยคิดว่าในเรื่องของข้อมูลเนี่ยตัวของคาบุโตะเนี่ยไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะพลาดในตอนที่ไปโดนอิทาจิเนี่ยยับยั้งไว้ซะก่อนนะครับผมถ้าณตอนนั้นเนี่ยอิทาจิไม่ไปหยุดคาบุโตะไว้นะครับผมเราก็อาจจะได้เห็นซาคุโมะเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาในรูปแบบของสัมภเวสีคืนชีพไปแล้วก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าผมทำอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่พอใจเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถติเตือนคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วผมเนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมผมไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกว่านารูโตะเนี่ยจะตายแต่แค่ตั้งใจที่จะสื่อออกไปว่าโหมดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโหมดสละชีวิตเนี่ยโหมดไหนแข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องตายแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นโหมดเสี่ยงตายเนี่ยผมก็นับลงไปด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นความผิดของผมเองที่อาจจะสื่อความหมายให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ